สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกค้าคนที่สวัสดีค่ะสวัสดีครับลูกค้า ตอบคำถามลูกค้าคนที่110นะคะ สายตาอาจจะมองข้างนอกสักหน่อยเพราะว่ามีลูกค้ามาซื้อของเนาะ ตอบคำถามลูกค้าคนที่110นะคะ ถามอาจารย์มาว่า อาจารย์คะเนื่องจากหนูมีปัญหากับข้างบ้านตลอดมา มีปัญหากันตลอดเลย ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงจ้องจับผิดหนูตลอด ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็ต้องแข่งและคอยอิจฉาริษยาตลอดเลย หนูควรจะทำยังไงดี ตามที่อาจารย์มองเห็นเนี่ย คือดีที่สุดตอนนี้นะคะ แค่ต่างคนต่างอยู่เพราะอาจารย์ดูแล้วว่า มันก็พอๆกัน ก็คือฝั่งนี้ก็ ไม่ชอบฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ไม่ชอบฝั่งนี้คำพูดคำจาคือด้วยความที่ เราทั้งสองบ้านเนี่ยมีปัญหากันมาเนิ่นนานจนเป็นอาการสะสมนะคะเป็นอาการสะสมกับความแบบว่าเกลียดความชังความที่แบบว่าไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้แล้วว่าอาจารย์ดูอ่ะมันไม่รอมชอมกันแล้วเขาบอกว่าให้ย้ายบ้านตอนนี้ก็คงจะเป็นประเด็นอยู่ว่าอุ้ยจะย้ายไปได้ยังไงนู่นนั่นนี่อะไรใช่ไหม ให้ทางนู้นย้ายสิให้ทางนี้ย้ายสิมันไม่ได้ค่ะ อาจารย์ใช้คำว่า เราไม่ยุ่งกับเขาแล้วกัน ไม่ยุ่งไม่สนใจบางทีเขาจะทำอะไรมาในเขาก็แบบ คือมันขิงก็ราขาก็แรงอ่ะ ควรจะแก้ไขยังไงดีหรอ อ่ะแก้ตามศาสตร์อาจารย์ดีกว่าเนาะ รู้จักองค์ พระพิฆเนศไหมคะรู้จักเนาะพระพิฆเนศปางปราบมารค่ะ นำไปตั้งไว้มุมฝั่งที่ ลูกค้ามีปัญหากับเพื่อนบ้านนะคะ ลูกค้ามีปัญหากับเพื่อนบ้าน ฝั่งซ้ายหันหน้าไปทางถนนอยู่ฝั่งซ้ายมือมุมซ้ายมือตรงนั้นนะคะที่ลูกค้าใช้ ก๊อกน้ำมาเปลี่ยนก๊อกน้ำไปอยู่ทางขวามือคือเดินน้ำใหม่นะคะตรงนั้นก็เอาแท่นไว้ตั้งไว้แล้วก็วางพระพิฆเนศปางปราบมารแต่พระพิฆเนศขอให้เป็นการปลุกเสกก่อนนะคะปลุกเสกเบิกเนตรก่อนนะคะแล้วก็ไป ตั้งไว้ตรงนั้นก็คือสักการะบูชาตามธรรมดาค่ะก็คือตามธรรมดาในที่นี้คือดอกไม้สีแดงเป็นดอกกุหลาบเนาะเวลาไหว้ทีไรก็ดอกกุหลาบเราไม่จำเป็นจะต้องใช้กระถางเราไม่จำเป็นจะต้องใช้แจกันคู่นะคะเป็นแจกันเดี่ยวดอกกุหลาบ5ดอก ถ้าเราจะไหว้อาทิตย์ละ1วันพอค่ะ อาทิตย์ละ1วันพอนะคะ แล้ววันที่ดีสำหรับตรงนี้ อาจารย์ให้เป็นวันจันทร์นะคะทุกวันจันทร์ค่ะวันจันทร์ตอนเช้าๆเอาดอกไม้ไปใส่แจกันไว้นะคะก็จุดธูป5ดอกนะคะแล้วก็มีขนมเป็นขนมอะไรก็ได้ให้ขนมมีลักษณะวงกลม เป็นก้อนกลมๆขนมอะไรก็ได้ค่ะ เป็นกลมๆนะ วางใส่จานวางใส่จานหรือถ้วยเล็กๆอะค่ะก็คือ5ก้อนนะคะ แล้วก็น้ำก็เป็นน้ำหวานหรือเป็นนมก็ได้ค่ะแต่ขอให้เป็นรสชาติหวานนะคะวางไว้ตรงนั้นนะคะจุดธูป5ดอกนะคะทุกวันจันทร์นะคะเดี๋ยวสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ อาจารย์ให้เวลาเร็วสุดเร็วสุดก็2เดือนนานสุดก็3เดือนแล้วสถานการณ์มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้ไม่รู้ต้องลองทำดูค่ะถ้าไม่ดีก็ค่อยมาว่าอาจารย์มาบ่นอาจารย์แล้วกันเพราะเคสนี้อาจารย์มองแล้วจากมุมและตำแหน่งที่อาจารย์ให้ตั้งอ่ะดีมากเลยนะทีนี้มันก็จะเกิดการที่แบบเขาเรียกว่าสงบอาจารย์ก็ไม่รู้มันจะสงบจริงไหมแต่อาจารย์ดูแล้วมันจะเบา เบาแล้วไม่มีเรื่องให้เราหงุดหงิดใจนะคะแล้วก็จะทำให้การค้าการขายของเราดีขึ้นด้วยพูดง่ายๆคือมันจะเบาลงทุกเรื่องที่เป็นเรื่องร้อนเรื่องภาวะอารมณ์เรื่องความรุนแรงเรื่องความเขม่นเกลียดชังไม่มีเหตุผลอะไรต่อมีอะไรนะคะฉะนั้นลองทำอย่างที่อาจารย์บอกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น หลังจากนี้ไปอาจารย์อาจจะไม่กล้าไปชื่นชมธรรมชาติข้างนอกก็ได้ สงสัยอาจารย์จะต้องนั่งคุยคลิปข้างในจะได้ไม่แบบว่า เกิดอาการวิดไว้เหมือนอย่างเมื่อวาน ทำให้ลูกค้าหลายๆคนแบบว่าทักอาจารย์มาว่าวิอาจารย์กรี๊ดเป็นเด็กเลย <laughs> แต๋วแตก คลิปนี้ไปแค่นี้นะครับโอ้สวัสดีครับทำอย่างอาจารย์บอกนะครับแล้วชีวิตจะดีขึ้นนะ